สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการสู่ สวัสดี and say hi to all my friends from around the world เมื่อนี้ค่ะพี่น้องค่ะเมนูของเฮาค่ะ คุณแม่ตำบักฮวงใส่กุ้ง เป็นบ่แม่นกุ้งสดนะพี่น้องเป็นกุ้งแช่แข็งแล้วจ้ะเด้ออ่าแล้วก็มี เห็ดเข็มทองจ้า นี่ตำซั่วใส่กัน อื้อหือน้ำลายแตกน้ำลายแตก ขออนุญาตใส่ซ้อนมื้อนี้สดเพราะว่าต้องการแบบมีความสดน้ำสดอย่างน้ำ น้ำเจิ่งนองดีมากเลยเนี่ย แปลว่าเอียงพื้นทางนี่ อ่า น้ำลายแตกพี่น้องเริ่มเลยค่ะ อืม อืม มัชรูม อืม อืม มัชรูม วิชิม ฟรีชิมอืม อืม อร่อย อืม ปังมากแม่ ขอน้ำเจียงนอง คันเอาหลอดมาดูดแล้วบอสมัครคอยก็อยากใส่หลอดเลยยาย <laughs> อืม ผมถอดนอนไว้อยู่ข้างหลัง แดดก็ฮ้อนฮ้อนมันเนี่ย มันกล่าวว่าพายุสิเข้าบุ อืม สายใจข่อยแห้งยาย อืม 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 โอ้ยพี่น้อง แซ่บแห้ง กุ้งแช่แข็งก็ คือดีอ่ะ มันเข้ากันอำลำไปหมดเลยนะ ยาย จุ่มน้ำ โอ้คำใหญ่ๆก่อนนะ ไม่ม้มมือนะคะ ไม่ม้มมือ ขออภัย เราจงให้ประตูเฮียน อืม เอาเนาะ เอาแล้วเนาะ ขอโทษพี่น้องเหมือนเจ้า อืม ยังทำงานอย่างเที่ยงคะ ดีดบอกคะ ฮะ ดีดบอกคะตอนเที่ยงอะค่ะ อืม อืม การกินก็ต้องมีหมามีทรง <laughs> ขี้เดียดคนมีมาด อืม คุณแม่ตำลายแห้งมันเนี่ย ให้ตำเพื่อจะควางเนาะ <laughs> เขามักยำหางกุ้ง หางกุ้งสดๆนะเขายำเลย อืม ปังจริงอะไรจริง อืม อืม ก็บอกให้ยำ ก็แลนลงคอ อืม อืมได้เลยจ้ะลูก อาบน้ำแล้วแล้วเอาเอาเอาเหนียวลูก
เอิ้นพ่อมาเอิ้น
อืมจะล่ม อืมอืมอืม โอ้โอ้โอ้แม่ไม่ได้จับลูกแม่ไม่ได้จับ
มา
อืม อย่างเนาะ อืม อารมณ์เสียอย่างเนาะ
พอจิตสิมา
อารมณ์เสียอย่างเนาะพอเอ้ย
น้องเดินสาวไป
บ่ทักทายพี่น้องเลยบ่
บ่เสียดอกลูก
อารมณ์เสีย เสียหยัง
ลูกจะเป็นคน
ไปยังคือเสีย แม่ไปหาซอย
เนี่ย
มันเสียอยู่ไหน
พ่อเอ้ยเอามามาให้ลูกสาวเนี่ย
เสียอยู่ไหนอารมณ์น่ะแม่ไปหาซอยลูก
มันสิถึงมันสิสกปรก
ทำเป็นอารมณ์เสียโอ้บักนักธุรกิจใหญ่เอ้ย
พ่อจะไป พ่อ อาบน้ำแล้ วจะไปเรียนลูก
He say he he angry
ลุกขึ้น ลุกขึ้นเจ้านะ
he angry
บางรายจะไปนั่งเก็บขี้ดินลูก
<laughs> อืม
อืมให้พ่อกวนไหมครับ
อืม
เดี๋ยวแม่ไปเติมนมอีกก่อนเด้อ
มันหนาลุงเสียย้อนหยัง
อุ้ยบ่ให้หยอกเขา
อืม
เส้นย่องเขา ก็เลยว่าพ่อจิตสิมา
หยอกใคร
เปลือกไว้ก่อน
อืม
นั่งก่อน
พี่ป่อนทำงานเนาะลูก
อืม
เออ
ก็ไปห้าง
แม่กับอารมณ์เสียกันล่ะ ลูกบ่สนใจ เนาะพี่น้อง ไม่ไปไปไกลทำ เดี๋ยวห้ามเงินตลาดนัดก่อน จะไปหาลูกไม้มาเลี้ยง เอาตัวสีเขียว ตัวสีแดง ตัวสีชมพู เอาตัวสีม่วงน้ำพี่น้องอยากได้ตัวสีหยัง ถ้าไปเอาลูกใหม่เนาะ พี่น้องเดียวตัวสีหยัง
แม่ว่าสิหรอกแม่ว่าสิเนาะ
ลายนี่ยังเนี่ยลูกอ่ะ ตลาดนัด อืม เอาอืมอืมอืมเอาอืม
ได้
อืมอืมอืมเบาเบาเบาๆอืมเบาๆแม่นึกว่าแม่บ่มีลูกเนาะอืม
มาเนาะ
หุบปาก <laughs> หุบแล้วครับบักหลาฮักแม่บ่ แล้วรักไหม รักไหม ถ้ารักก็จะเอาลูกเดียว ถ้าไม่รักก็จะไปเอาลูกใหม่ลูกสีแดงสีเขียวสีส้มสีชมพู อืม รักโอเค love you นายยิ้มหน่อยสิ นายยิ้มหน่อยสินั่นน่ะ <laughs> I told him if he angry
แม่ไปเอาอยู่
I will change uh, my son at the um, meeting market. I mean uh, small chicken. <laughs> They have pink, they have yellow, they have green one.
แม่ไปเอามาอยู่
So now he say he not angry me anymore. เนาะ ลูกหูขึ้นอย่างลูกขันหูขึ้นอย่างเปลี่ยนเปลี่ยนเอาลูกไม่ได้จังได หาอีก แปดร้อยปีกับไม่ได้ซ้ำเนี่ย อีกแปดร้อยเที่ยก็ไม่ได้ซ้ำนี่นะพี่น้อง อืมกำลังวิ่งอ่ะอืม อืมห้ากระโดดกระเดี่ย อืม
แม่เสือ
อืมกินน้ำพี่น้องหาคอไพ่เนื้อหมดมั้ยเนี่ย เขาแม่ตำลาย ห้องกันไม่ห้องไม่หมดแรงเด้อ See you tonight. Love you. สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.